โปรแกรม Point to line นะคะ ก็จะอยู่ที่ F2 นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ins.ht นะคะ เขาก็จะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ โดยจะวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะใส่กันที่ 1.4 เมตรเท่าเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะมาสาธิตการเข้าใช้งานโปรแกรม Point to line ในเบื้องต้นนะคะค่ะและสำหรับโปรแกรม Point to line นะคะ จะเป็นโปรแกรมในการสร้างค่าพิกัดแบบสมมุติขึ้นมานะคะ โดยที่เราจะทำการอ้างอิงนะคะ จากจุดที่ 1 ของเส้น baseline นั่นเองค่ะ ค่ะและกล้องที่จะนำมาสาธิตนะคะ ก็จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCon รุ่น GTS 1002 นะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม Point to line นะคะ ให้เราทำการตั้งค่าตัวกล้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นค่ะให้กดที่ปุ่มเมนูนะคะ หรือปุ่มหมายเลข 7 ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทำการกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ โดยกดเข้าที่ F4 ค่ะ และกดเข้าที่โปรแกรมนะคะ F2 ค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้าโปรแกรมแล้วนะคะ ก็ให้เปลี่ยนหน้านะคะ ไปยังหน้าที่ 2 นะคะ โดยกดเข้าที่ F4 ค่ะ และโปรแกรม Point to line นะคะ ก็จะอยู่ที่ F2 นะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ins.ht นะคะ เขาก็จะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ โดยจะวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะใส่กันที่ 1.4 เมตรเท่าเดิมนะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ ต่อมานะคะ r.ht นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราจะทำการยิงแบบนอนปีซึมกันนะคะ เราจะใส่ค่าตรงนี้นะคะเป็น0นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter นะคะ ค่ะและเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ จะเป็นการสร้างเส้น baseline นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 1 ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้กดแมสค่ะที่ F1 ค่ะ ค่ะและตัวกล้องนะคะเขาก็จะเด้งกลับมาในหน้าของการใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เราจะใส่ค่ากันที่เท่าเดิมนะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ F4 ค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 ของเราได้เลยค่ะ เมื่อเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดแมสค่ะที่ F1 ค่ะ ค่ะและตัวกล้องนะคะก็ได้ทำการสร้างความยาวนะคะของเส้น baseline มาให้เรานะคะ ให้เราทำการดูที่ค่า DHD นะคะ จะอยู่ที่1เมตร82เซนกับอีก2มิลนะคะ ต่อไปนะคะให้เราไปดูกันที่ s.co นะคะ ให้กดเข้าที่ F2 ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ตัวกล้องก็จะแสดงโชว์เป็นค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ที่ทำการอ้างอิงนะคะ มาจากจุดที่ 1 ของเส้น baseline นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำการวัดค่าพิกัดในจุดที่ 1 กันนะคะ ให้กดเข้าที่ F1 นะคะ NEZ ค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 1 ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้กดแมสค่ะที่ F1 ค่ะ ค่ะเมื่อเราได้ค่าพิกัด NEZ มาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าค่าพิกัด NEZ นะคะ จะเป็นบวกนะคะ แสดงว่าจุดที่เราทำการรังวัดนะคะ จะอยู่ในเส้น baseline นะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปต่อกันที่จุดที่ 2 นะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่ 2 ได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ มายังจุดที่ 2 เรียบร้อยแล้วก็ให้กดแมสค่ะที่ F1 ค่ะ ค่ะแล้วเรานะคะก็จะเห็นได้ว่าค่า n นะคะก็จะเป็นบวกนะคะ แต่ค่า e และค่า z นะคะจะติดลบนะคะ แสดงว่าจุดที่เราทำการรังวัดนะคะ จะอยู่นอกเส้น baseline นั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Point to line ในเบื้องต้นค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการเข้าใช้งานโปรแกรม Point to line ในเบื้องต้นนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจนะคะศูนย์รังสิตร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ